สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เอาคลิปนี้ก็ได้ฤกษ์แล้ว วันเสาร์แล้วครับ เอาไปล้างนะ รถเกี่ยวจะสตาร์ทติดไหมเนี่ย วันนั้นยังติดดีๆอยู่เลย แชมโยกล้อพ่วง อ่ะติดแล้วครับต้องพ่วงนะ สตาร์ทยากมาก ปีหน้าสงสัยได้เช็คปั๊มใหม่ครับเช็คเครื่องใหม่นะ ปีนี้สตาร์ทยากมาก ไปแล้ว ผมขอขอขับนะ ไม่เคยได้ขับคนรถเกี่ยวสักทีนะครับ ขับแต่รถเทรลเลอร์เปล่าๆรอบนี้เขาเลยอยากขับดูนะ อ่าให้เขาขับไป เดี๋ยวไปเจอกันที่ ตรงที่ล้างนะครับ อ๋อมาถึงแล้วครับ ตรงนี้เลย เอารถไถมาเคลียร์พื้นที่รอแล้วครับ เตรียมสูบ เรียบร้อย แต่วันก่อนทุ่งสะเทือนเขาก็มาล้างตรงนี้นะ แต่พวกต้นไม้ยังรกๆอยู่เลยผมเอารถไถมาดันออกหมดเลย เนี่ยต้นไม้รกๆตรงนี้ เตรียมสูบเรียบร้อยครับก็ รถเกี่ยวมาถึงแล้วเดี๋ยวลุยเลยนะ วันนี้ก็สายแล้วพวกไอ้แชมมาสายครับวันนี้ ผมเตรียมสูบรอตั้งแต่เช้านะแต่ไม่มีคนมา พี่จ้าก็เพิ่งมาครับ แต่พี่จ้ามาก่อนไอ้แชม แกไปขนฟางมาครับเมื่อเช้า ครับนี่นะ ตอนนี้ก็ล้างเสร็จแล้วครับ รถเกี่ยวเสร็จแล้ว ล้างรถไถต่อ เทรลเลอร์ก็เสร็จแล้วครับ เหลือรถไถนิดนึง ไม่ได้เอาไมตี้มาล้างด้วย ไม่มีคนขับมา โอ้ไมตี้ตาเอาไปนาครับ ไม่ได้เอามาล้างเลย รอบนี้พี่จ๊ะมาล้างด้วยครับสะอาดมาก เนี่ยตามช่องล้อนำก็เปิดล้างนะครับ ถอดใบออกนะ แล้วก็ตรงสเตอร์ด้วยครับ พี่จ๊ะไอถอด เนี่ย ถอดล้างทุกซอกทุกมุมเลย ตู้นวดก็เปิดแล้วเปิดล้างหมดแล้วนะครับข้างบนไล่ลงมา ฝากระโปรง เนี่ยใต้กระโปรงก็ล้างนะ เนี่ยขัดอย่างดี ปีที่แล้วไอ้แชมกับอบล้างสองคนไม่สะอาดเลยครับ ล้างแค่ภายนอกนะ ภายในล้างไม่ถึงครับปีนี้พี่จ้ามาช่วย นู่น ลุยเต็มที่เลย เรียบร้อยพร้อมขาย สนใจมาดูได้ครับ ขายไหม
ขาย
พี่จ๊ะบอกให้ขายเลย
ขายอย่างเดียว
ยังไม่มีที่จอดครับ ไม่รู้ว่าจะเอาไปจอดตรงไหนนะ น่าจะจอดตรงข้างนอกก่อนครับข้างในยังไม่ได้เคลียร์เลย ผมว่าจะทำโรงใหม่ด้วย เดี๋ยวรอดูเอาไปจอดไว้ข้างนอกก่อน แชมป์กำลังไปซื้อข้าวครับ ก็ล้างมาครึ่งวันแล้ว ตอนนี้ประมาณ เกือบบ่ายสองแล้วครับ มาตอนสิบโมงนะ วันนี้พวกลูกพี่เขามาสาย ลูกพี่แชมป์ลูกพี่อบนะ ล้างอีกรอบหนึ่ง เขาล้างเฟบล้างอะไรให้หมดแล้วนะเนี่ยถูทั้งคันเลย ตาม ทางอุ้มเนี่ยพวกเลดเลดเนี่ยถูหมดเลยนะหน้ากาก ปากก็ถูนะ เนี่ยบางโคลนช่วงล่างก็ถูครับ โอ้ปีนี้เขาล้างดีมาก ลูกพี่มาคุมเนาะ เขาขายทุกคันครับ รถเกียวรถไถ รถดำเทรลเลอร์ สนใจคันไหนครับมาดูนะ ขายทุกคันไมตี้ก็ขาย ถ้าขายออกนี่ ไม่เล่นแล้วขี้เกียจ เหนื่อยแล้ว เออนั่นแหละถูดีๆ ตรงนี้ด้วยข้างหลังด้วยพบ ข้างหลัง นู่นน่ะแถวหลังเห็นไหมดินเกาะเต็มเลยโอ้โห อ่าเรียบร้อยครับ จะเอากลับบ้านแล้ว จอดยาวๆเลย ปีหน้าก็โซ่นะครับ เปลี่ยนโซ่ใหม่ โรลเลอร์แล้วก็ใบด้วย แต่ผมว่าจะเปลี่ยนแค่ข้างเดียวก่อน นะใบนะ ห้าสิบข้อ เนี่ยของผมมันข้างละห้าสิบข้อนะ เรียบร้อยครับ เทเลอร์จอดนู่น เทเลอร์ตากแดดครับไม่มีที่จอด ที่แรกว่าจะเอาไปไฟไปไว้นู่นก่อน เดี๋ยวผมจะต่อหลังคาแบบนี้ครับ จะรื้อโรงเก่าออกนะ เดี๋ยวทำแบบแบบนี้ให้มันยาวไปถึงนู่นเลย กลัวว่าจะนานครับก็เลยเอามาจอดไว้ก่อน เดี๋ยวไอ้หนุ่มมันจะร้อน ก็เอาเขามาจอดร่มก่อน เรียบร้อยปีฤดูครับ พี่จะรื้อเลยไหม รื้อล้อเลย ยกมาแรงรื้อต่อ ปีหน้าจะได้ไม่ต้องซ่อม ซ่อมไว้เลย ล้างรถเรียบร้อยแล้วก็ เหลือพวกของพวกนี้เดี๋ยวจัดใหม่ครับอะไรเยอะแยะเลย เมื่อวานก็รื้อเศษเหล็กไปขายแล้วรอบหนึ่ง เนี่ย เหลือพวกนี้ครับยังไม่ได้จัด ระเกะระกะไปหน่อย ประมาณนี้ครับ รถเกี่ยวจบแล้วครับปีนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ปีหน้าครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ